บทที่ห้าร้อยหกสิบแปดความแข็งแกร่งของฮัวอี่เฮ่า ฮัวอี่เฮ่ายิ้มอย่างสงบถ้าคุณคิดอย่างนั้นก็เป็นเช่นนั้น แล้วถ้าฉันข่มขู่คุณล่ะ ความแข็งแกร่งเป็นหลักฐานของทุกสิ่งจิงหงเฉินโกรธฮัวอี่เฮ่าอย่างชัดเจนและหน้าซีด แต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกลัวเขารู้ดีว่าด้วยความช่วยเหลือจากปู่และหลานชายของเขา ไม่มีทางที่เขาสามารถทำได้อย่างแน่นอนเป็นคู่ต่อสู้ของฮัวอี่เฮ่ายิ่งไปกว่านั้นยังมีถังอู่ถงอยู่ข้างๆเขา คุณถามอะไรจิงหงเฉินกลั้นความอับอายไว้ในใจ และเปิดแขนของเขาหยุดเสี่ยวหงเฉินและเมิงหงเฉินที่กำลังจะโจมตีและถามด้วยเสียงทุ้ม ฮัวอี่เฮ่ากล่าวว่าฉันอยากรู้ว่าตอนนี้กองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทราอยู่ที่ไหน มันลำบากเกินไปที่จะค้นหาช้าๆฉันบังเอิญผ่านเมืองเทียนโต้ ดังนั้นฉันจึงมาถามคุณบอกข้อมูลที่ถูกต้องให้ฉันแล้วเราจะจะออกไปทันที จิงหงเฉินพูดด้วยความโกรธคุณต้องการให้ฉันทรยศต่ออาณาจักรของฉันหรือคุณทำไม่ได้ ฮัวอี่เฮ่าพยักหน้าและไม่พูดอีกต่อไปเขายกมือขวาไปทางเสี่ยวหงเฉิน ทันใดนั้นแสงของดวงอาทิตย์สีทองและพระจันทร์สีน้ำเงินก็ค่อยๆสว่างขึ้น และรัศมีอันทรงพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ก็ระเบิดออกมาในทันทีสวีซานสือพูดถูกเมื่อทั้งสองรวมจิตวิญญาณการต่อสู้ของพวกเขาเข้าด้วยกัน สิ่งที่พวกเขามีอยู่คือความแข็งแกร่งของระดับเก้าสิบเก้า จิงหงเฉินตะโกนเสียงดังและแสงสีแดงทั่วร่างกายของเขาก็พุ่งสูงขึ้นมีดิสลอยอยู่บนหน้าอกของเขา และแสงสีแดงที่รุนแรงก็บานออกไปด้านนอกกลายเป็นม่านแสงขนาดใหญ่ปกป้องปู่และหลานชายของเขาจากด้านหลัง ฮัวอีเฮ่ามองเขาด้วยความสงสารและส่ายหัว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งที่จิงหงเฉินใช้คือเครื่องมือป้องกันวิญญาณระดับเก้าที่เขาเก่ง ความผูกพันของหงเฉินเมื่อเปรียบเทียบกับผู้ให้คำปรึกษาวิญญาณระดับเก้าทั่วไป เขาซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นปรมาจารย์ของหอหมิงเต๋อมีพลังมากกว่าและมีพลังนำทางวิญญาณระดับเก้า ที่ทรงพลังกว่าอยู่ในมือของเขาอย่างไรก็ตามเขายังคงอยู่ในประเภทของวิศวกรวิญญาณระดับเก้า แสงสีฟ้าน้ำแข็งหายไปและมีน้ำค้างยามเช้าจางๆแวบขึ้นมาในอากาศ รอยขีดข่วนสีขาวปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของสิ่งที่แนบมาของจิงหงเฉินก็คร่ำครวญ ในขณะนั้นเขาเพียงรู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาถูกแยกออกจากกัน มันรู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขาถูกฉีกออกจากกัน ช่างเป็นความรู้สึกที่น่ากลัวจริงๆจิงหงเฉินตกตะลึงก่อนที่เขาจะทันโต้ตอบ ฮัวอี่เฮ่าก็ปรากฏตัวในเวลาเดียวกันถังอูถงก็ปรากฏตัวขึ้น อุณหภูมิลดลงเหลือต่ำกว่าลบหนึ่งร้อยห้าสิบองศาทันทีอุณหภูมิต่ำเป็นพิเศษคือสนามที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นจิงหงเฉินอย่างไรก็ตามพี่ชายและน้องสาวรู้สึกได้ทันทีราวกับว่าเลือดของพวกเขากำลังรวมตัวกัน และพลังวิญญาณเลือดและแม้แต่ลมหายใจในร่างกายของพวกเขาก็เริ่มซบเซา พวกเขาต้องใช้พลังวิญญาณทั้งหมดเพื่อถามคำถามต่อไป จากนั้นพวกเขาก็เห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของฮัวอีเฮารอยยิ้มไม่ได้ดูถูกแต่มีความรู้สึกท่วมท้น ฮัวอีเฮาส่ายหัวไปที่ทั้งสามคนปู่และหลานชายของเขาและเคลื่อนไหวด้วยมือขวา ดาบแสงสีทองเข้มปรากฏขึ้นจากท้องฟ้าและล้มเครื่องมือวิญญาณระดับเก้าอีกอันที่จิงหงเฉินปล่อยออกมา ต่อหน้าถังอูถงเสียงคำรามของมังกรดังขึ้นและหัวมังกรสีม่วงทองก็พ่นแสงออกมาจำนวนนับไม่ถ้วน จิงหงเฉินที่ถูกปราบปรามสามารถต้านทานได้เต็มกำลังเท่านั้น วับสองครั้งทั้งสองหายตัวไปจากที่เดียวกันพร้อมๆกันจากนั้นก็ปรากฏตัวอีกครั้ง พวกเขาทั้งสองมาถึงหน้าเซียวหงเฉินแล้ว เซียวหงเฉินที่กำลังจะกลายเป็นของเหลวถูกล็อกทันทีด้วยอุณหภูมิที่ต่ำมาก และฮัวอีเฮาก็ปล่อยฝ่ามือของเขาขึ้นไปในอากาศพื้นที่ทั้งหมดรอบตัวเขาถูกปิดผนึก และร่างกายที่กลายเป็นของเหลวก็ถูกแช่แข็งจนหมด แสงสีทองเจิดจ้าที่ไม่มีใครเทียบได้พุ่งออกมาจากร่างของถังอูถงและท่ามกลางเสียงคำรามของมังกร การโจมตีของจิงหงเฉินและเมืองหงเฉินก็ถูกกลืนหายไปด้วยแสงสีม่วงทองและไม่มีใครสามารถคุกคามฮัวอีเฮาได้ ร่างกายของพวกเขาถอยกลับทันทีและฮัวอีเฮาและถังอูถงก็กลับสู่ตำแหน่งเดิม แต่ข้างหน้าพวกเขาคือเสี่ยวหงเฉินซึ่งเป็นเสี่ยวหงเฉินสีทองเข้มที่ถูกแช่แข็งจนหมด ฮัวอีเฮาวางฝ่ามือบนหัวของเสี่ยวหงเฉินและมองไปที่จิงหงเฉินอย่างสงบ ร่างกายของจิงหงเฉินสั่นเทาไม่ใช่เพราะความโกรธแต่เป็นเพราะความกลัว มันทรงพลังเกินไปใช่แล้วเขามีความแข็งแกร่งแบบนั้นหลังจากตรวจสอบเป็นการส่วนตัวแล้ว เขาก็เข้าใจว่าทำไมฮัวอีเฮาจึงพูดคำเหล่านั้นมาก่อนและเต็มใจที่จะปล่อยมันไป ต่อหน้าเขาปู่และหลานชายของเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้อีกต่อไป การแก้แค้นที่เสี่ยวหงเฉินพูดถึงก่อนหน้านี้เป็นเพียงเรื่องตลก ระดับ เก้าสิบเก้า ในวัย ยี่สิบ ของเขาเหรอดูเหมือนว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนไปในที่สุด พระเจ้ามอบเครื่องนำทางวิญญาณอันทรงพลังแก่อาณาจักรสุริยันจันทัน แต่กลับมอบสัตว์ประหลาดที่แต่เดิมเป็นของทวีปสามอาณาจักรโต้หลัวที่ต้องเผชิญกับสัตว์ประหลาดเช่นนี้ ใครสามารถแข่งขันกับเขาได้อย่างน้อยก็ไม่มีโอกาสสำหรับฉัน จิงหงเฉินหลับตาด้วยความเจ็บปวดพยักหน้าให้ฮัวอีเฮาแล้วพูดว่าเอาล่ะฉันจะบอกคุณ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วหรือ สิบ ปีก่อนด้วยตัวละครของอาจารย์หอหมิงเต๋อ เขาจะใช้ชีวิตเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของเขาอย่างแน่นอนแม้ว่าเขาจะเห็นหลานชายของเขาตายต่อหน้าเขาก็ตาม แต่ตอนนี้มันแตกต่างออกไปเขาแก่แล้วและเขาผูกพันกับครอบครัวมากขึ้นเมื่อเขาอายุมากขึ้น เขามีหลานและหลานสาวที่โดดเด่นสองคนนี้เท่านั้นทั้งหมดนี้คือความหวังของเขา และแม้กระทั่งความหวังของครอบครัวของเขาด้วยอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อน ฮ่าฮ่า ของจิงหงเฉินเกือบทั้งหมดเสียชีวิตจากการระเบิดครั้งใหญ่นั้นไม่อย่างนั้นเขาจะลงเอยแบบนี้ได้อย่างไร ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องประนีประนอม ตราบใดที่เขาสามารถช่วยชีวิตหลานชายได้ ฮัวอี่เฮ่าพยักหน้าโบกมือแล้วเสี่ยวหงเฉินกลับมาที่จิงหงเฉินและผลกระทบที่เยือกแข็งบนร่างกายของเขาก็สัมผัสกัน ฮัวอี่เฮ่าไม่กลัวความเสียใจของจิงหงเฉินเลยหากเขาสามารถจับเสี่ยวหงเฉินต่อหน้าเขาได้อีกครั้ง เขาก็จะสามารถจับเขาได้เป็นครั้งที่สอง เสี่ยวหงเฉินที่กลับมาเป็นปกติตัวสั่นไปทั้งตัวไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นเพราะความหนาวเย็น เมื่อมองดูฮัวอี่เฮ่าเฮาตาของเขาดูหม่นหมองเล็กน้อยหากเขายังมีเลือดอยู่บ้างตอนที่เขาโกรธเมื่อก่อน ตอนนี้เขาเหลือเพียงความสิ้นหวังใช่มันเป็นความสิ้นหวัง จะทำอย่างไรในกรณีนี้เราจะสู้กับเขาได้อย่างไร เขาไม่สามารถหาคำตอบได้และเขารู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะไม่สามารถหาคำตอบได้อีกในชีวิต ฮัวอี่เฮ่าส่ายหัวแล้วพูดว่าฉันจะรู้ว่าต้องรู้สึกขอบคุณอย่างไรขอบคุณสำหรับแรงกดดันที่คุณเคยนำมาให้ฉัน และขอบคุณที่เป็นศัตรูกับฉันวันนี้ฉันจะไม่ฆ่าคุณและคุณก็ทำไม่ได้ไม่จำเป็นต้องขี้ขลาด หากคุณต้องการแก้แค้นคุณสามารถทำได้ทุกเมื่อรอให้คุณมาแต่คุณต้องทำงานหนัก ทันใดนั้นใบหน้าของเสี่ยวหงเฉินเปลี่ยนจากซีดเป็นแดงเลือด เขาถมน้ำลายเต็มปากด้วยเสียงและร่างกายของเขาก็สั่นแล้ว จิงหงเฉินพูดด้วยความโกรธไปซะกองทัพประจำการอยู่และพักอยู่ในแอ่งที่ล้อมรอบด้วยภูเขา ห่างจากเมืองเทียนโต้ไปทางใต้ห้าร้อยไมล์ไปซะอย่าให้ฉันเห็นคุณอีก หากฮัวอีเฮายังคงพูดต่อไปเขาอาจจะสูญเสียหลานชายไปตลอดกาล ตอนนี้เขาแค่อยากให้พวกเขาออกไปโดยเร็วที่สุดและทางที่ดีอย่าได้เจอพวกเขาอีกเลย ฮัวอีเฮาพยักหน้าให้จิงหงเฉินหอหมิงเต๋อดูแลตัวเองด้วยหลังจากได้คำตอบที่ต้องการแล้วเขาก็จับมือถังอู่ถงแล้วหันกลับมา เดี๋ยวก่อนจิงหงเฉินตะโกนทันที ฮัวอีเฮาหยุดและมองกลับไปที่จิงหงเฉินหัวหน้าห้องโถงมีอะไรจะอธิบายอีกหรือไม่ หลังจากที่จิงเหินลังลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขาก็พูดว่าฮัวอีเฮามีบางอย่างที่ฉันสามารถบอกคุณได้ ขณะนี้เทพเจ้าแห่งสงครามกำลังถูกสอบสวนโดยฝ่าบาทฉันไม่ทราบเหตุผลเฉพาะเจาะจง แต่น่าจะเกี่ยวข้องกับลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์กล่าวกันว่าเป็นวิศวกรวิญญาณในกองทัพที่ก่อกบฏ และสังหารสมาชิกลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ระดับกลางและล่างทั้งหมดในกองทัพ ระดับ เก้าสิบ หรือสูงกว่าก็วิ่งหนีด้วยเหตุนี้จึงเกิดความสับสนวุ่นวายในเมืองหลวง ซึ่งเป็นสาเหตุที่กองทัพไม่ได้ดำเนินการใดๆอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามฉันได้ยินมาว่าเทพสงครามก็ส่งผู้ฝึกหัดคนใหม่ไปด้วย วิศวกรวิญญาณในประเทศเพื่อเสริมกลุ่มวิศวกรวิญญาณและสะสมความแข็งแกร่ง โอ้ฮัวอีเฮามองไปที่จิงหงเฉินด้วยความประหลาดใจเขาไม่คาดคิดว่าจิงหงเฉินจะพูดคำเช่นนี้กับเขา จิงหงเฉินกล่าวว่าในปัจจุบันวิศวกรวิญญาณที่เพิ่งฝึกฝนใหม่ควรจะยังคงเดินทางอยู่ ภายในสามวันพวกเขาควรจะมาถึงค่ายทหารตามคำตัดสินของฉันแม้ว่าเรื่องนี้จะลำบากมาก แม้แต่ฝ่าบาทก็ไม่เต็มใจที่จะทำให้เจ้าของขุนเคืองลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ของระดับ เก้าสิบเก้า ทั้งสองนั้น เนื่องจากพลังในมือของฝ่าบาทแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆทั้งสองจึงไม่สามารถเอาชนะได้อย่างแน่นอน อย่างน้อยเทพเจ้าแห่งสงครามน่าจะดีฝ่าบาททรงไว้วางใจเธอมากที่สุด หลังจากนั้นฝ่าบาทหวังว่าเทพสงครามจะช่วยพิชิตเมืองต่อไป ส่วนจะทำอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับคุณสองคน ฮัวอี่เฮ่ายิ้มเล็กน้อยและพูดว่าขอบคุณอาจารย์ที่บอกฉันหลังจากพูดสิ่งนี้เขาก็จับมือถังอู่ถงแล้วหันกลับมา หลานสาวและหลานชายมองปู่ของพวกเขาด้วยความประหลาดใจ พวกเขาไม่เคยคาดหวังว่าจิงหงเฉินจะบอกความลับเช่นนี้กับฮัวอี่เฮ่า คุณไม่เข้าใจใช่ไหมสิ่งที่ฉันบอกเขาเป็นความจริงทั้งหมดและฉันไม่ได้หลอกลวงเขาเลย ในความเห็นของคุณฉันทรยศต่อประเทศหรือเปล่าจิงหงเฉินยิ้มกับตัวเอง เสี่ยวหงเฉินพูดด้วยน้ำเสียงแหบห้าวคุณปู่ทำไมคุณถึงทำเช่นนี้ จิงหงเฉินมองเขาอย่างเย็นชาตอนนี้คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณเพิ่งพูดนั้นไร้สาระแค่ไหน ฉันขอบอกคุณว่าแม้ว่าอาณาจักรจะรวมเป็นหนึ่งเดียวทั้งทวีปสถาบันสื่อไหลเคอร์ก็ไม่เป็นไร อาณาจักรจะไม่กำหนดเป้าหมายไปที่สถาบันสื่อไหลเคอร์ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเหตุผลก็คือเพราะมันเป็นสถาบันการศึกษา ไม่ใช่ประเทศนี้เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดเกี่ยวกับสถาบันสื่อไหลเคอร์พวกเขาไม่เคยปรารถนาที่จะมีอำนาจ พวกเขาให้ความรู้แก่ปรมาจารย์วิญญาณเท่านั้นและจะมีปรมาจารย์วิญญาณที่จะปกครองในอนาคต ความหวังในการดำรงอยู่ของสถาบันที่สูงที่สุดแห่งนี้ ดังนั้นสถาบันสื่อไหลเคอร์จึงสามารถสืบทอดต่อกันมานับพันปีได้ หากอาณาจักรต้องการทำลายสถาบันสื่อไหลเคอร์จริงๆก็อาจทำให้อาณาจักรเสื่อมถอยลงได้ ยกตัวอย่างพวกที่ยอมจำนนต่ออาณาจักรแล้ว ฝั่งเราคืออาณาจักรยานยานสวรมีผู้คนมากมายที่เกิดในสถาบันสื่อไหลเคอร์ หากอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ถูกทำลายพวกเขาก็ยอมจำนนได้อย่างไรก็ตามหากสถาบันสื่อไหลเคอร์ถูกทำลาย เชื่อหรือไม่พวกเขาจะลุกขึ้นมาทันทีพวกคุณเรียนที่สถาบันสื่อไหลเคอร์กันหมดเป็นยังไงบ้าง เสี่ยวหงเฉินกัดฟันและปฏิเสธที่จะพูดอะไรแต่เมืองหงเฉินพูดอย่างเงียบๆนั่นเป็นโรงเรียนที่ปรมาจารย์ญาณคนใดปรารถนาแม้ว่าพี่ชายของฉันและฉันจะถูกนักเรียนที่นั่นปฏิเสธ แต่อาจารย์ก็ไม่ได้ถูกแยกออกจากเราตราบใดที่เราถามคำถามเราก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องเสมอ มีบรรยากาศการเรียนรู้และการปลูกฝังที่ดีที่สุดเสมอติดมาด้วยถ้าเป็นไปได้ฉันก็จะกลับไปเรียนต่อและเรียนต่อ ดังนั้นฉันจึงเข้าใจเป็นพิเศษว่าทำไมนักเรียนจากลานด้านในของสถาบันสื่อไหลเคอร์ จำนวนมากจึงเลือกที่จะอยู่ในสถาบันการศึกษาต่อไป ไร้สาระเสี่ยวหงเฉินคำรามด้วยความโกรธ จิงหงเฉินส่ายหัวแล้วพูดว่าลูกของฉันคุณดื้อเกินไปนะรู้ไหมจริงๆแล้วฉันยังโหยหาสถาบันสื่อไหลเคอร์ และคิดที่จะไปเรียนที่นั่นนี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงสามารถแลกเปลี่ยนได้ เหตุผลว่าทำไมคุณเกิดมา เพราะฉันหวังว่าคุณจะเติมเต็มความปรารถนานั้นให้ฉันได้ฉันรู้ชัดเจนว่านักเรียนที่สถาบันสื่อไหลเคอร์นั้นยอดเยี่ยม และจะสร้างความแตกต่างอย่างแน่นอนเมื่อพวกเขามาที่สถาบันของเราแต่ฉันก็ยังทำได้ช่วยไม่ได้แต่ทำมัน นั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนไม่ใช่แค่ฉัน ใครก็ตามที่เป็นปรมาจารย์แห่งจิตวิญญาณก็อยากเรียนที่สถาบันสื่อไหลเคอร์รวมถึงฝ่าบาทด้วย ฝ่าบาทเมืองหงเฉินอุทาน จิงหงเฉินพยักหน้าและกล่าวว่าเชื่อหรือไม่ว่าถ้าฝ่าบาทรวมทวีปเข้าด้วยกันฝ่าบาทจะเข้าสู่สถาบันสื่อไหลเคอร์ เพื่อศึกษาในอนาคตอย่างแน่นอนในขณะที่มั่นใจในความปลอดภัยนี่คือเสน่ห์ของสถาบันหมื่นปี ดังนั้นสถาบันไม่เป็นไรทุกอย่างที่เขาพูดเป็นแค่เรื่องตลกจริงๆสำหรับเหตุผลที่ฉันบอกฮัวอี่เฮ่าเรื่องเหล่านั้นจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องง่ายมากเป็นเพราะฉันต้องการให้เขารู้ หรืออีกในหนึ่งฉันไม่ต้องการให้อาณาจักรสามารถรวมทวีปได้เร็วๆนี้กระต่ายเจ้าเล่ห์ตายแล้ว ขี้ข้าสุกแล้วนกบินหายไปและธนูที่ดีก็ถูกซ่อนไว้หากรวมทวีปเข้าด้วยกันได้สำเร็จ ดังนั้นจะไม่มีประโยชน์สำหรับพวกเราเท่านั้น ในอนาคตเมื่อสงครามดำเนินต่อไป คุณมีโอกาสที่จะโดดเด่นดังนั้นในเวลานี้ฉันจะทำสิ่งนี้ใช่ฉันทรยศต่อประเทศแต่ฉันต้องทำเพื่อครอบครัวของฉัน จิงหงเฉินหลับตาด้วยความเจ็บปวดคุณสองคนจำไว้ว่าอย่ามุ่งเป้าไปที่หัวอี่เฮ่าอีกในชีวิตนี้ คุณไม่มีโอกาสเลย แม้แต่ในสถาบันสื่อไหลเคอร์ฉันก็ยังไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับสถานการณ์เช่นนี้มาก่อน เขาเติบโตเต็มที่จนกลายเป็นอัจฉริยะขั้นสุดยอดและแม้แต่ระดับ เก้าสิบเก้า สองคน จากลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ไม่สามารถฆ่าเขาได้เมื่อชีวิตของระดับ เก้าสิบเก้า ทั้งสองนั้นสิ้นสุดลง เพียงแค่เฝ้าดูอนาคตสำหรับชายหนุ่มคนนี้หากมีเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์ของทวีปโต้หลัว ที่สามารถเปรียบเทียบกับเขาได้นั่นคือถังซานบรรพบุรุษของนิกายถังซึ่งเป็นผู้นำในตอนนั้น กลายเป็นผู้คงกระพันทั่วทั้งทวีปในท้ายที่สุดพวกเขาก็สืบทอดตำแหน่งของพระเจ้า และเอาชนะปรมาจารย์แห่งวังวิญญาณยุทธที่สืบทอดตำแหน่งศักดิ์สิทธิ์เช่นกัน จึงรื้อพระราชวังวิญญาณยุทธและปล่อยให้ประเทศควบคุมทวีปได้อย่างแท้จริง ต่อมาถังซานบรรพบุรุษของนิกายถังขึ้นสู่อาณาจักรศักดิ์และหายตัวไป แต่ในความคิดของฉัน ถ้ามีอาณาจักรศักดิ์จริงๆหัวอีห้าวและถังอูถงอยู่ข้างๆเขา บางทีเขาอาจมีศักยภาพเช่นนั้นอยู่แล้วไม่ใช่สิ่งที่คุณจะโต้แย้งได้ พระเจ้าทันทีที่คำสองคำนี้หลุดออกมาแม้แต่เสี่ยวหงเฉินที่มักจะไม่มีความสุขในใจก็ยังตกตะลึง พระเจ้าหมายความว่าอย่างไรโลกนี้มีพระเจ้าจริงหรือไม่มีใครรู้แต่มันอยู่ในตำนานของสถาบันสื่อไหลเคอร์ จนถึงขณะนี้รูปปั้นของปีศาจทั้งเจ็ดรุ่นแรกซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเทพเจ้ายังคงอยู่ในประตูของสถาบันสื่อไหลเคอร์ จิงหงเฉินพยักหน้าอย่างจริงจังมันเป็นไปได้จริงๆเวลาจะตรวจสอบทุกสิ่งและบอกคำตอบสุดท้ายแก่เรา บางทีในขณะที่รุ่นของเรายังมีชีวิตอยู่มันเป็นไปได้จริงๆที่จะได้เห็นการเกิดขึ้นของเทพเจ้า ดวงตาของเมืองหงเฉินขุ่นเคืองเล็กน้อยในขณะที่เสี่ยวหงเฉินมองคล้ำ เขาไม่เคยคาดหวังว่าคนที่เขาเคยมองว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาจะมีศักยภาพที่จะกลายเป็นพระเจ้าได้ หลังจากออกจากวังทั้งสองก็ไม่ได้อยู่อีกต่อไป ทั้งคู่ยืนขึ้นและบินขึ้นไปบนท้องฟ้า อุปกรณ์วิญญาณการตรวจจับระดับความสูงทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องตลกที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา อีเฮาคุณเชื่อสิ่งที่จิงหงเฉินพูดไหม ถังอูถงถาม ฮัวอีเฮาพยักหน้าและกล่าวว่าความน่าเชื่อถือสูงมาก ทำไม ถังอูถงสับสนเล็กน้อย ฮัวอีเฮากล่าวว่ามันสายเกินไปสำหรับฮีโร่คุณยังไม่เห็นเหรอจิงหงเฉินผู้นี้ไม่พอใจอย่างมาก กับอาณาจักรสุริยันจันทราทั้งหมดครั้งหนึ่งเขามีอำนาจทั้งหมดควบคุมห้องโถงหมิงเต๋อและเป็นระดับเก้า แต่ตอนนี้แม้ว่าเขาจะกลายเป็นผู้นำของเมืองเทียนโต้แล้วแต่จริงๆแล้วเขาอยู่ห่างไกลจากแก่นแท้ของอำนาจ ทั้งหมดนี้เกิดจากสวีเทียนหรันอย่างไม่ต้องสงสัยคุณจะบอกได้อย่างไร คำพูดของหลานทั้งสองของเขาที่เขาไม่เต็มใจที่จะยอมรับ ในกรณีนี้เขาจำเป็นต้องสร้างเวทีให้หลานชายทั้งสองของเขาลุกขึ้นมาในอนาคตยังคงอยู่ก่อนสงครามเท่านั้น เมื่อนั้นพวกเขาจะมีโอกาสพูดง่ายๆก็คือจิงหงเฉินกลัวว่าโลกจะไม่อยู่ในความสับสนวุ่นวาย แน่นอนว่าเขาไม่ต้องการให้อาณาจักรสุริยันจันทราได้รับอันตรายจากเราจริงๆ แต่เขาไม่ต้องการให้อาณาจักรสุริยันจันทรารวมทวีปเข้าด้วยกันในระยะเวลาอันสั้นซึ่งไม่อยู่ในความสนใจของครอบครัวพวกเขา ฉันไม่คิดว่าเขาจะเห็นแก่ตัวขนาดนี้ ทั้งอูถงดูถูกเหยียดหยามเล็กน้อย ฮัวอีเฮารู้สึกเศร้าเล็กน้อยและพูดว่ามันยากที่จะพูดอย่างนั้นหลังจากที่มีความสัมพันธ์ในครอบครัวแล้ว คุณไม่สามารถคิดถึงตัวเองในหลายๆเรื่องได้เขาคิดถึงดยุคเสือขาวมันเป็นเพียงเพราะ คุณกำลังแก้ตัวให้เขาแล้วหรือยังฮัวอีเฮาตกใจแต่ก็รู้สึกขบขันเล็กน้อย เขายังคงจำได้ชัดเจนว่าเมื่อเขาออกจากคฤหาสน์ของดยุคเป็นครั้งแรก เขาแอบสาบานว่าวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปโต้หลัวในวันนี้และจะล้างแค้นให้กับแม่ของเขา เขาใกล้เคียงกับคำสาบานที่จะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดหากเขาสามารถบรรลุระดับ เก้าสิบเก้า ได้ในอนาคต เขามีแนวโน้มที่จะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างไรก็ตามความคิดในการแก้แค้นเปลี่ยนไป หลังจากที่กลายเป็นคนเข้มแข็งอย่างแท้จริงความเกลียดชังมากมายก็เจือจางลงโดยไม่รู้ตัว ฮัวอีเฮาขอบคุณสถาบันการศึกษาและนิกายถังจากก้นบึ้งของหัวใจ หากไม่ได้รับคำแนะนำจากสถาบันการศึกษา บางทีเขาอาจจะหลงทางและเขาอาจกลายเป็นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย เป็นเพราะสถาบันการศึกษายังคงเปลี่ยนความคิดของเขาใส่ใจกับการเติบโตของเขา และฝึกฝนให้เขากลายเป็นคนที่แข็งแกร่งในโลกนี้เป็นเพราะพันธมิตรรอบตัวเขาสนับสนุนซึ่งกันและกันว่าเขาเป็นสิ่งที่เขาเป็นในทุกวันนี้ ฮัวอีเฮารู้วิธีที่จะขอบคุณเขาเป็นเช่นนั้นมาโดยตลอดเขาจะตอบแทนความเมตตานี้ตลอดชีวิตของเขา แสงสลัวสลัวกระพริบบนท้องฟ้าเป็นแสงของดวงดาวในตอนกลางคืนแสงดาวสว่างเป็นพิเศษในวันนี้ เราควรทำอย่างไรต่อไปสกัดกั้นและสังหารปรมาจารย์วิญญาณเหล่านั้น ก่อนที่พวกเขาจะเข้าร่วมกองทัพนี่เป็นโอกาสที่ดี ถังอูถงกล่าว ฮัวอีเฮาพยักหน้าและกล่าวว่าเป็นโอกาสที่ดีจี้จือเคยมีข้อเสนอสำหรับฉัน เธอบอกว่าตราบใดที่ฉันสามารถฆ่าสวีเทียนหรันได้เธอก็สัญญาว่าจะไม่เริ่มสงครามภายในสิบปี และยอมให้อาณาจักรโต้หลิงและอาณาจักรชิงหลัวเพื่อฟื้นคืนโอกาส อาจเธอต้องการฆ่าสามีของเธอเหรอ ถังอูถงพูดด้วยความตกใจ ใบหน้าของฮัวอีเฮาเต็มไปด้วยรอยยิ้มเบี้ยว ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้นฉันไม่รู้ว่าเธอคิดอย่างไร แต่ฉันต้องยอมรับว่าข้อเสนอของเธอทำให้ฉันตื่นเต้นมาก ดังนั้นเป้าหมายต่อไปของฉันน่าจะเป็นสวีเทียนหรันโดยธรรมชาติ วีรบุรุษของโลกและอาณาจักรสุริยันจันทราภายใต้การควบคุมของเขามีความสามารถที่จะรวมทวีปเข้าด้วยกันได้จริงๆ แต่ถ้าเขาตายอาณาจักรสุริยันจันทราจะต้องตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายอย่างแน่นอน ต้องใช้เวลาระยะหนึ่งกว่าที่ลูกชายของเขาจะกลายเป็นจักรพรรดิดังนั้นแม้ว่าเธอจะทรยศต่อศรัทธาของเธอ แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่อาณาจักรสุริยันจันทราจะเริ่มสงครามในเวลาอันสั้น ดังนั้นการตายของสวีเทียนหรันจึงเป็นเป้าหมายของฉัน ทั้งอูถงกล่าวว่าคุณมาที่กองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทราเพื่อหารือเรื่องนี้กับจี้จือ ฮัวอีเฮาส่ายหัวแล้วพูดว่าแน่นอนว่ายังมีอีกมาก สิงโตสามารถเจรจากับเสือได้เท่านั้น หากเราไม่แสดงความแข็งแกร่งเพียงพอฉันจะบังคับให้เธอรักษาสัญญาได้อย่างไร ดังนั้นเรายังต้องดำเนินการเพื่อลดกำลังกองทัพของเธอลงก่อนแล้วจึงเจรจากับเธออีกครั้ง นี่จะทำให้สถานการณ์ของเธอน่าอายมากยิ่งขึ้นถ้าเป็นไปได้ฉันไม่อยากกลายเป็นศัตรูกับเธอจริงๆ โดยเฉพาะในสนามรบ แม้แต่ฉันก็ไม่เข้าใจเธอเลย ทั้งอูถงพยักหน้าและกล่าวว่าปัญหาเดียวของจี้จือคือความแข็งแกร่งส่วนตัวของเธอจริงๆ หากเธอสามารถมีความแข็งแกร่งส่วนตัวที่แข็งแกร่งได้อีกครั้งเธอก็จะอันตรายเกินไปจริงๆ อีเฮาถ้าวันหนึ่งเธอถ้าเธอคุกคามสถาบันคุณจะทำไหมฆ่าเธอเหรอ เมื่อเธอถามคำถามนี้ถังอูถงก็มองเธออย่างจริงจังและหัวอีเฮาก็มองเข้าไปในดวงตาของเธอ มีความอับอายในดวงตาของถังอูถงและเขาก็ก้มศีรษะลงแล้วพูดว่าฉันขอโทษอีเฮาฉันยังคงรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย หัวอีเฮาจับเธอไว้ในอ้อมแขนของเขาและควบคุมความเร็วในการบินด้วยตัวเอง